มื้อนี้กินข้าวกับหยังเอา 3 โมง จักโมง 2 โมง 2 โมงนี่แหละกว่าๆ ยังบ่ฮอด 3 โมง ย่างเนื้อ เดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวกับย่างเนื้อกันดีกว่า ทอดก็ได้ เนื้อหมูมีอยู่ในตู้เย็น ย่างเอาก็ได้ ต้องไปอุ่นข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวบ่ได้มาเมื่อวาน ข้าวบ่ได้มา ข้าวเหลือสามสี่ปั้นน่ะเมื่อวาน พอกินอยู่ <laughs> ย่างเนื้อ เที่ยงพู้นแหล้วจั่งลงไป ฟืนเปียกอยู่ ย่างเนื้อ เอาฝนรินล่ะ ปุกๆ ล่ะ รินซื่อๆ แต่ตกบ่แฮง ฝนริน มื้อนี้ย่างเนื้อ มื้อนี้ วันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2567 67 ย่างเนื้อหมูพอ จักตอนสองตอนก็พอ บ่กินหลาย กินหลายๆ มันสิอ้วน บ่มีผักเด้ <coughs> นี่อ่อมใส่ผักหยังล่ะบ่มี ผักอันนำฮั้วนำสวนก็บ่มี <coughs> เอาเจ็บคอ ยังแหดคออยู่ ผักอีหม ผักหม ต้นอิหยังบ่อ่อมได้อยู่ต้น อ่อมใส่ผัก ผักอิหยังบ่ คือเคยอ่อมใส่หลายเที่ยอยู่ แกงอ่อมนะ แม่นผักส้มผักขมเด้ เขาเอิ้นว่าผักอีหม <coughs> ผักอีหม อ่อมใส่เนื้อหมูแซ่บอยู่ กินได้อยู่เว้ยว่า ผักกระถินนี่กิน อ่อมใส่บ่ได้ผักกระถิน บ่มีแล้ว เบิดแล้ว มีแต่ต้นแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็อยู่สวนผัก ในบ้านพู้นแหล้ว ซื้อเอาอยู่ในบ้านตลาดพู้น คันในบ้านบ่มีก็ตลาดสว่างแดนดินพู้นแหล้ว 7 กิโล เบิดเท่านั้น ยังบ่ได้ซื้อมาไว้เลย ลืมซื้อมาไว้ อ่อมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ บ่ได้ซดน้ำกอกๆ แกงไปเลยนะ แกงอ่อม คันบ่แกงอ่อมก็ปิ้งเท่านั้นแหล้ว <coughs> ปิ้ง ไฟแดงเฮียนแต่ปิ้งแป๊บเดียว สุก นึ่งข้าวแล้วย่างเลยบัด ใส่เกลือโรยใส่ก็พอ หมักใส่ ใส่แต่เกลือพอ แซ่บคือเก่า อันอื่นบ่ต้องใส่ รสดีมันเบิดเด้ บ่มี เดี๋ยวสิไปกดมาอยู่ของ มื้อใดว่างๆ บ่ได้ไปกดของ กดเอารสดีมาจักสองสามซอง รสดีเนี่ย ผงชูรสก็บ่มี เบิดเลย จดเอาไว้แต่ 2-3 เดือนเบิด เหลืออยู่ซองเดียวหนึ่ง ผงชูรสขาดบ่ได้พวกนี้ เฮ็ดกับข้าวนี่บ่มีผงชูรสนี่ตายเด้ ฮอดก็บ่แซ่บ จืดเจียวเลียวอยู่ อีหลีเด้อ ใส่แต่เกลือน้ำปลานี่ บ่มีผงชูรสนี่ โอ้ บ่แซ่บอีหลีเด้อ จักเป็นจั่งใด ลิ้นติดไปนำอันผงชูรสแล้ว บ่ใส่ฮอดก็บ่แซ่บ <laughs> มันแซ่บนำผงชูรสเว้ย แซ่บนำรสดีจั่งซั้น ผงชูรสรสดี <laughs> กับข้าวกับน้ำ ขาดรสดีผงชูรสไม่ได้ โอ้ ฝนริน ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเลย ฝนรินใส่วะ โอ้ แต่มันตกบ่แฮง แต่บ่อยากย่างลงไปดอก ย้านเป็นหวัด ไข้หวัดยังบ่เซาอยู่ เข้าท่าอยู่ฝนริน ดีกันนะมันบ่ฮ้อน ให้มันรินแยะๆ พอแล้ว ยังบ่ฮ้อนหวา